สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานะครับ ในหัวข้ออะไรครับ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ เหมือนเราเรียนไปแล้วนี่นา เรียนหรือยัง เรียนแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่ครบใช่ไหมลูก วันนี้เรามาเรียนรู้ในหัวข้ออะไรกันต่อนะครับ มาดูกันนะครับ นักเรียนรู้จักคำสั่ง range ไหมครับ เอ๊ะ range ที่แปลว่าอะไรลูก น่าจะแปลว่าช่วง เอ๊ะ มันเป็นช่วงของอะไรล่ะนะครับ พอรู้ไหมครับมีบางคนยกมือนะ แสดงว่าคุ้นๆใช่ไหมลูก หรือไม่ก็คงทำการบ้านนะครับ สืบค้นข้อมูลมาก่อนแน่ๆเลยนะครับคำสั่งนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ ในภาษา Python เอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้สร้างลำดับของตัวเลขนะครับ ตามขอบเขตที่กำหนด ใช่ไหมครับ แสดงว่าตามขอบเขตเนี่ยจะต้องมีอะไรครับ มีจุดเริ่มต้น มีจุดสิ้นสุด คล้ายๆกับการใช้งานในครั้งที่แล้วเลยนะครับ มาดูซิว่ามีอะไรพิเศษครับ ถ้าเราเขียนคำสั่ง range แล้วตัวแปร x นะครับ ความหมายก็คือเริ่มจาก 0 ถึงค่า x สังเกตดีๆนะ เริ่มจาก 0 นะครับนะ ไม่คุ้นเนาะ ปกติคือทำไมลูก ถ้าเป็นช่วงที่กำหนดนะครับ ปกติเราจะเริ่มจาก 1 ใช่ไหมครับ คราวนี้ต้องจำดีๆนะ ในภาษา Python เริ่มจาก 0 นะครับ แต่ถ้าเราเขียน range x y ความหมายคืออะไรครับ เริ่มจาก x ไปจนถึง y นะครับ เริ่มจาก x ไปจนถึง y นะครับ แต่ถ้าเขียนเป็น x y z ตัว z ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนั้นคือ step นะครับในการเพิ่มหรือการลดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้งานดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเขียนเป็น range 10 คิดว่าผลลัพธ์น่าจะออกมามีเลขอะไรบ้างครับ ได้ไหม เริ่มจากเท่าไหร่ลูก ไม่ใช่1นะครับ เริ่มจาก 0 เพราะนั้นน่าจะเป็น 0 ถึงเท่าไหร่ครับ ถึง 9 นะครับ ก็คือ 10 ตัวนะครับ 0 ถึง 9 นะครับ แล้วถ้าเขียนเป็น range 5 แล้วก็คอมมาด้วย 10 แล้วครับ เริ่มต้นที่ 5 นะ ไปจนถึงเลขอะไรครับ เลข 9 นะครับ 5 6 7 8 9 นะครับ ดูดีๆนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขียน 3 พารามิเตอร์แล้วครับ คือมี 3 ค่าอยู่ด้านใน มีทั้ง 5 มีทั้ง 10 แล้วก็มี 2 ด้วย 2 คืออะไรนะ 2 ในที่นี้คือ step นะครับ หรือว่าลำดับในการเพิ่มขึ้นนะลูก ก็คือเริ่มจากอะไรครับ 5 แล้วก็เพิ่มทีละ 2 ใช่ไหมครับ เป็น 7 เพิ่มอีก 2 เป็น 9 เพิ่มอีก 2 เป็น 11อ๋อไม่ได้นะ 11ทำไมครับ เกินค่าสูงสุดที่เรากำหนดไว้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นลบบ้าง เริ่มต้นเป็น 5 ครับ ตามด้วยลบ 10 แล้ว step เป็นลบ 2 ลบ 2 นี่น่าจะเพิ่มหรือลดครับ น่าจะต้องลดใช่ไหมลูก จาก 5 แล้วเป็นเท่าไหร่นะ 5 แล้วก็เป็น 3 เป็น 1 คราวนี้ต้องลดอีก 2 ใช่ไหมครับ จาก 1 0 ก็กลายเป็นลบ 1 นะครับ ลบ 3 ลบ 5 ลบ 7 ลบ 9 วันนั้นสังเกตดูดีๆนะครับ การประยุกต์ใช้นะครับ จะเห็นว่าทำไมครับ มีทั้งค่าเริ่มต้น ค่าสิ้นสุด แล้วก็มีทั้ง step หรือการเพิ่มการลดในตัวเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเรานำคำสั่ง range นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการวนซ้ำจะใช้งานอย่างไรนะ แล้วจะมีการนำไปใช้ประโยชน์หรือเปล่า เพราะคำสั่งนี้ในภาษา C ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เด็กๆเคยเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่ง for ไหมครับ ครั้งที่แล้วเหมือนมีคนตอบว่าเคยใช้ใช่ไหมครับ เพราะบอกว่าการวนซ้ำที่เราคุ้นชิน มีคำสั่ง while กับคำสั่ง for แสดงว่ามีบางคนเคยเขียนแน่ๆเลยนะครับ แต่วิธีการเขียนในภาษา Python แตกต่างจากภาษา C อย่างไรนะครับ ลองมาดูกันนะครับคำสั่ง for ในภาษา Python นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ มาดูซิ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการทำซ้ำนะครับ โดยกำหนดจำนวนรอบที่แน่นอนนะครับ ถ้าต้องการ 5 รอบนะครับ ก็ทำไมครับ ระบุไปเลยนะครับ แสดงว่าในนั้นอะไรจะหายไปครับ ต่างจาก while แน่ๆเลย ใน while ต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขใช่ไหมครับ ว่าถ้าเป็นจริงถึงจะทำคำสั่งนะครับ และก็จะวนทำไมครับ กลับไปตรวจสอบเงื่อนไขใหม่ แต่ถ้าเป็นเท็จทำไมครับ ก็ทำคำสั่งลำดับถัดไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น for เนี่ย มีจำนวนรอบที่แน่นอน แล้วเวลาการใช้งานเขียนอย่างไรนะครับคำสั่งแบบ for นะครับ เวลาเราเขียนนะครับ ก็จะมีตัวแปรนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง in in อะไรล่ะ in ช่วงของตัวเลขที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งที่เราอยากจะให้ทำซ้ำนะครับ ถ้าเขียนเป็นลักษณะของผังงาน เอ๊ะ ผังงานลักษณะนี้คุ้นๆไหมครับ เหมือนหรือต่างจากคำสั่ง while ครับ เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ อ้าว แล้วเงื่อนไขจะตรวจสอบอะไรล่ะ ก็คือเป็นการตรวจสอบจากตัวเลขนะครับ ที่เราระบุลงไปเลยนะครับ ถ้าดูจากในผังงานเนี่ยเราจะบอกว่าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ไปดูจากอะไรดีกว่าครับ ไปดูจากวิธีการเขียนโดยภาษา Python ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างผลลัพธ์นะครับ กรณีที่นับเป็นเลขคู่นะครับ เริ่มต้นจาก0ใช่ไหมครับ2 4 6 8 10 12 อันนี้เหมือนกับ while เลยนะครับ ไปดูจุดต่างดีกว่าลูกนะครับพอเปลี่ยนเป็นทีละ1ใช่ไหมครับ ถ้า a เริ่มต้นที่ 1 ก็จะกลายเป็นเมื่อกี้นับเลขคู่ คราวนี้กลายเป็นเลขคี่นะครับ แล้วถ้าต้องการเพิ่มทีละ5ล่ะครับ ไปปรับเปลี่ยนที่ตรงไหนลูก จาก a เท่ากับ a บวก2กลายเป็นอะไรลูก กลายเป็น a เท่ากับ a บวก5นะครับ a อันนี้คุ้นๆนะ เราน่าจะนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของอะไรได้ครับ เคยท่องสูตรคูณไหม2คูณ1เท่ากับ2 2คูณ2เป็น4มีการเพิ่มเป็นลักษณะของ step ใช่ไหมครับนะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการเขียนในภาษา Python กันบ้างนะครับ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับในการแสดงตัวเลขนะครับ ที่เป็นเลขคี่ตั้งแต่ 1 ถึง 10 สังเกตดูนะครับในบรรทัดที่1เนี่ยมีคำสั่ง for อยู่นะครับ ตัวแปรชื่อว่า i อ้าวตัวแปรไม่ได้ประกาศเป็นอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในภาษา Python เนี่ยถึงเวลาก็ใช้งานได้เลยนะครับ int range range คืออะไรลูก range ก็คือช่วงของข้อมูลหรือขอบเขตของข้อมูลที่เราต้องการที่จะระบุไปนะครับ ในที่นี้คือกำหนดเป็น1ถึง10 แล้วเลข 2 ข้างหลังคืออะไรลูก คือ step นั่นเองนะครับ a เพราะนั้นคำสั่งนี้ถ้าเกิดว่าทำตามคำสั่งในบรรทัดที่ 2 วนซ้ำไปเรื่อยๆ คิดว่าผลลัพธ์น่าจะออกมาเป็นอะไรครับ ลองดูซิ ลองคิดคำนวณในกระดาษครับ ลองดู ลองคาดเดาผลลัพธ์ครับ ได้ไหม ดูซิว่าเหมือนหรือต่างจากที่คุณครูจะนำเสนอครับ เป็นยังไงลูก เป็น 1 3 5 7 9 ทำไมล่ะครับ เพราะว่าเริ่มต้นที่ 1 ใช่ไหมครับ i เป็น 1 นะครับ แล้ว step เป็นครั้งละ 2 เพราะนั้นต้องเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ลูก จาก 1 เป็น 3 เป็น 5 เป็น 7 แล้วก็เป็น 9 เป็น 11 ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรลูก เกินกว่าขอบเขตที่กำหนดใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ คราวนี้นะครับให้เด็กๆนะครับทำกิจกรรมกลุ่มกันบ้าง ทำอะไรดีนะ ให้เด็กๆแบ่งกลุ่มนะครับ จับกลุ่มกันเองเลยนะครับ ตามความสมัครใจนะครับ แล้วก็ลงมือเขียนโปรแกรมครับ เขียนโปรแกรมหาค่ามากที่สุด ค่ามากที่สุดนะครับ จากการรับตัวเลขมา 10จำนวน จำได้ไหม รับค่าเข้ามาต้องใช้คำสั่งอะไรครับ ใช้คำสั่ง input แล้วในที่นี้รับมาเป็นตัวเลขด้วยนะครับ ต้องอย่าลืมอะไรลูก อะไรต้องอยู่ข้างหน้าก่อน อยู่คำสั่งข้างหน้าคือ int นะครับ คือแปลงค่าที่รับเข้ามาเป็นตัวเลขก่อนนะครับ ถึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้นะลูก แล้วค่าที่มากที่สุดทำยังไงดี ต้องมีตัวแปรมาทำไมครับทำการเปรียบเทียบใช่ไหมครับโดยเริ่มต้นนะครับให้ตัวแปรนั้นมีค่าเท่ากับค่าแรกที่รับเข้ามานะครับแล้วการวนซ้ำในรอบถัดไปทำไมครับก็นำไปเปรียบเทียบกันนะครับว่า ค่าตัวแรกกับค่าที่รับเข้ามานั้นใครมากกว่ากันถ้าค่าที่ป้อนเข้ามามากกว่าทำไมลูกก็นำค่าที่มากที่สุดนั้นไปเก็บไว้ในตัวแปรที่จัดเก็บค่ามากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยจนกระทั่งครบ10จำนวนนะครับแล้วทำไมครับ ครบ10จำนวนแล้วจบแล้วยังไม่จบอย่าลืมนำผลลัพธ์ที่ได้จากการเปรียบเทียบมาทำไมครับแสดงผลออกมาด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราไม่ทราบเลยว่าคอมพิวเตอร์นั้นทำการเปรียบเทียบได้ถูกต้องหรือไม่นะครับผู้ใช้เองก็งงๆเนาะพอป้อนเข้าไป10ค่าแล้วทำไมลูกโปรแกรมก็นิ่งเงียบไปนะครับต้องแสดงผลลัพธ์ออกมาด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับต้องทำการตรวจสอบนะครับทดลองป้อนเลข1ถึงเลข10ดูลูกเรารู้ทันทีเลยนะครับว่าเลข1ถึง10เลขอะไรมากที่สุดครับเลข10ใช่ไหมครับดูซิว่าผลลัพธ์จากโปรแกรมที่เราออกแบบไว้ แสดงผลออกมาเป็นเลข10หรือไม่ถ้าใช่ก็แสดงว่าออกแบบได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาคุณครูจะให้คะแนนคุณครูจะดู2อย่างนะลูก1เขียนอย่างถูกต้อง ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับที่เรียกว่าเป็นการเขียนอย่างถูกต้องตามไวยากรณ์หรือ syntax ของโปรแกรมนะครับอย่างที่2ก็คือในเรื่องของอะไรลูก โจทย์ที่กำหนดนะครับดูซิว่าเด็กๆทำการวิเคราะห์โจทย์แล้วนำไปเขียนโปรแกรมได้อย่างถูกต้องหรือไม่ แล้วในการตรวจสอบนั้นจะต้องทำไมครับมีตัวเลขนะครับที่กำหนดได้ว่ามีวิธีการตรวจสอบอย่างไรว่าโปรแกรมที่เราเขียนนั้นถูกต้อง นะครับถ้าเด็กๆทำได้ครบแบบนี้นะครับเอาคะแนนเต็มไปเลยนะครับแล้วถ้าเด็กๆทำไมครับ นำโปรแกรมเหล่านี้นะครับไปทดลองนะครับแล้วได้ผลลัพธ์ที่ออกมานั้น ตรงตามที่ออกแบบไว้นะครับลองนำตัวเลขนี้นะครับไปทดสอบดูก็ได้นะครับเลขที่ป้อนเข้าไปเลขไหนมากที่สุดนะลูกเลขอะไรครับเลข91นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ คราวนี้คุณครูจะมีคะแนนโบนัสให้ด้วยนะครับสำหรับเด็กๆที่ออกมานำเสนอนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับให้คะแนนโบนัสตรงไหนครับ ตรงที่เด็กๆสามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะนะครับหรือจุดที่ควรปรับปรุงนะครับแก่เพื่อนๆนะครับกลุ่มที่เราทำไมจับคู่กันมานะครับแล้วก็นำเสนอนะครับใครมีข้อเสนอแนะดีๆนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีคะแนนโบนัสเพิ่มขึ้นให้อีกนะครับเพราะแสดงว่าพวกเราเข้าใจในเรื่องของหลักการเขียนโปรแกรมและทำไมครับรู้ด้วยว่าจุดใดเป็นข้อผิดพลาดจุดใดที่ต้องควรปรับปรุงและควรปรับปรุงอะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เด็กๆนำผลงานที่ได้นะครับไปทำไมครับไปประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับอธิบายให้คนอื่นได้เข้าใจบ้างนะครับคนอื่นในที่นี้คือใครลูกก็คือเพื่อนๆเรานะครับอาจจะเป็นห้องอื่นก็ได้หรือห้องเราเองก็ได้นะลูกนะที่เขายังไม่เข้าใจหลักการทำงานที่ถูกต้องนะครับแล้วก็นำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับว่า เราสามารถจะเขียนโปรแกรมทำไมลูกไปประยุกต์ในด้านใดได้บ้างนะครับ แล้วครั้งหน้านะครับ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรนะครับ หมดแล้วหรือยัง ยังไม่หมดใช่ไหมครับ ยังเหลืออีกหนึ่งหัวข้อครับในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบฟังก์ชัน ชื่อคุ้นๆนะ เหมือนกับเราเคยใช้งานมาแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่เราใช้คำสั่งต่างๆ บางครั้งก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับที่ภาษา Python มีไว้ให้เราใช้นะครับ แล้วในเรื่องของฟังก์ชัน ที่เราจะได้เรียนรู้ในหัวข้อถัดไปนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจคงจะต้องมาติดตามนะครับในครั้งถัดไปแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเด็กๆ สวัสดีครับ